สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีชาวส่อง สวัสดี FC ค่ะ เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณใน 16 ถึง 31 สิงหามากันที่ธาตุค่ะ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ วันที่นะคะอาจารย์วางไว้ที่ใต้คลิปแล้ว คุณไปเปิดดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไรนะจ๊ะ ของอาจารย์ดูแบบตะวันตกนะคะ ถ้าคุณดูของอาจารย์ก็ยึดหลักตามตะวันตก แต่จริงๆแล้วให้ดูตาม ถ้าดูทั่วๆไปแบบเนี้ย ให้ดูทั้งไทยแบบไทยแบบตะวันตกและก็ลัคนี ลัคนา ถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ มาดูซิว่าสถานการณ์การงานการเงินและชีวิตรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะจ๊ะ มาดูกันซิว่าจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ทำไมไพ่ขึ้นมาเป็น Lover เลยล่ะ The Lover Ace of Cup โอ้ มีใครมาแอบชอบแอบรักอยู่หรือเปล่าเนี่ย มีใครมาแอบชอบแอบรักอยู่หรือเปล่าคะ มีใครมาแอบหลงรักมาสารภาพรักเราไหม Justice ระวังเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักหรือรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมอ่ะ ในใจของคุณน่ะ The World ค่ะ The Strength อีกหนึ่งใบเซ Ace of Swords อ่ะโอเค มาดูกันเป็นไพ่ของคุณนะคะ การงานการเงินก่อนแล้วก็มาชีวิตรักเดี๋ยวอาจารย์เน้นเรื่องของความรักส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็น The Lover ช่วงนี้อาจ จะมองหาคน อาจจะมองหาคนร่วมหุ้นร่วมทุนหรือเปล่า อาจจะมองหาคนมาช่วยหรือเปล่า สถานการณ์การงานการเงินค่ะ การงานการตัดสินใจครั้งสำคัญค่ะ คุณอาจจะทิ้งการคิดอะไรก็ตาม หรือภารกิจหรือเป้าหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าคุณเจอกับปัญหาในการทำงาน อาจจะหาคนมาช่วยสนับสนุนช่วย support คุณกำลังมองหาสิ่งที่ตัวเอง มองหาสิ่งที่ตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุดที่จะอยู่ตรงนี้ หรือไม่คุณอาจจะมีข้อเสนอมีทางเลือกที่น่าสนใจให้กับใครบางคนก็ได้ หรือการร่วมหุ้นร่วมทุนเสนอ เขาเรียกว่านำเสนอไปให้คนที่ตัดสินใจเข้ามาช่วยเราในสถานการณ์ของชีวิตณตรงนี้ แต่คุณก็ไม่แน่ใจในการตัดสินใจหรือการดำเนินชีวิตของคุณสักเท่าไหร่ นะคะ ช่วงนี้คือบางทีมอง ดูเหมือนเลือกอะไรไม่ได้เลย มันแต่ชีวิตมันเป็นชีวิตของคุณนะแต่คุณก็เลือกที่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร ได้เลย นะคะ มันมีการตัดสินใจที่ยากลำบากนะ มันการตัดสินใจในเรื่องที่จำเป็น การตัดสินใจที่จะเดิน ไปตามเส้นทางของตัวเอง หรือจะไปเส้นทางใหม่ ดีกว่า อาจจะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะตัดสินใจไปทางไหนนะคุณก็คือผู้ได้รับผลกระทบในการที่ต้องอยู่กับมันเพราะฉะนั้นใคร่ครวญดีๆในการเลือกในการตัดสินใจในเรื่องของการทำงาน นะคะผลตอบไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนในการทำงานหรืออะไรในการทำงานที่เราตัดสินใจไปแล้วเราจะเป็นฝ่าย อยู่กับมัน ตัดสินใจดีก็โชคดีไปตัดสินใจไม่ดีก็ต้องอยู่กับมัน นะคะ อารมณ์ประมาณเหมือนชีวิตช่วงนี้คุณจะต้องตัดสินใจอะไรยากๆลำบากบางทีก็พยายามชะลอการตัดสินใจอยู่นะคะบางทีคุณช่วงนี้เหมือนชีวิตคุณต้องสู้อ่ะ มันต้องสู้มันต้องตัดสินใจต้องตัดใจกับเรื่องราวบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานที่จะต้องตัดสินใจ ในการทำงานที่จะเบนเข็มไปทำงานอย่างอื่นไปหาคนมาร่วมหุ้นร่วมทุนดีไหมและการบริหารจัดการเรายังจะจัดการได้อยู่ไหม ชีวิตช่วงนี้ค่อนข้างจะต้องสู้หนักมาก คุณจะพยายามพาตัวเองไปสู่เป้าหมายค่ะ เหนื่อยนะช่วงนี้ เหมือนมีความเหนื่อย บางทีบางคนก็อยากหาคนมาสนับสนุนมาช่วยเหลืออยู่เหมือนกัน และการตัดสินใจที่คุณจะต้องตัดสินใจอะมันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากๆเลยนะ เหมือนคุณก็ไม่ได้อยากตัดสินใจทำสิ่งนี้หรอกแต่ก็ต้องทำเพราะความจำเป็นจำยอมจำใจนะคะไพ่ของชีวิตคุณในช่วงนี้ในการทำงานเนี่ยมีความมีต้องมีภาระมันบางคนมันมีภาระมีหนี้สินมีอะไรที่ต้องจัดการ นั่นแหละมันหลายๆอย่างที่เข้ามาการเงินน่ะมีรายได้เข้ามาก็จริงแต่มันยังมีสิ่งที่รั่วไหลอยู่เยอะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายในระยะยาวๆภาระที่คุณรับผิดชอบระวังจะใช้เงินเกินกำลังด้วยนะคะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยหยุดก็ไม่ได้ ท้อก็ไม่ได้ถอยก็ไม่ได้ ปัญหาทั้งเรื่องการบัญชีปัญหาในเรื่องของการเงินช่วงนี้เกิดความวุ่นวายใจหนักมาก คุณพยายามที่จะแก้ไขปัญหากับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็จะเจอเรื่องท้าทายหรือถ้าคุณเป็นเจ้าคนที่ทำงานเองก็มันจะต้องดิ้นรน สาหัสอยู่นะคะในช่วงนี้ ถ้าถามว่ายังมีทางออกไหมมีทางออกสิทำไมจะไม่มีทางออกล่ะคะ ใช่มันมีทางออกอยู่แล้วบางคนอาจจะรอเงินก้อนโตๆอยู่นะคะในการขายที่ถ้าคุณขายที่ได้ตรงเนี้ย ขายที่หรือขายบ้านขายมรดกเกี่ยวกับที่ดินอะไรอย่างเงี้ยจะได้เงินก้อนใหญ่ๆเป็นเงินก้อนเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะเป็นล้านเลยนะก้อนใหญ่ก้อนเนี้ยหรือคุณอาจจะกำลังวาดหวังว่าถ้าได้เงินก้อนนี้สักก้อนหนึ่งมา support ตัวคุณเองเนี่ยคุณจะอยู่ไปได้ระยะยาวๆเลย นะจ๊ะ ชีวิตตอนนี้มีความรู้สึกถึงความอึดอัด ความอึดอัดบางสิ่งบางอย่างในการทำงานของคุณนะบางสิ่งบางอย่างคุณต้องพับกระดานในการทำงานแล้วก็ไปเริ่มต้นกับงานอะไรที่ใหม่ๆคุณต้องหาทางออกให้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แต่มันไม่น่ากังวลที่คุณเป็นคนที่มีความเป็น strength เนี่ยคนที่เขาเรียกว่า เจอปัญหาเจออุปสรรคมาเยอะค่ะผ่านชีวิตมาเยอะและคุณก็อดทนฝ่าฟันสู้มาถึงทุกวันนี้ กว่าที่คุณจะมาประสบความสำเร็จได้ในทุกวันนี้ไม่ได้มาด้วย กลีบกุหลาบไม่ได้เดินมาอย่างสวยงามเดินมาด้วยความยากลำบากที่จะมาสร้างตัวตนสร้างฐานะได้ แต่ช่วงนี้มันเป็นอาจจะเป็นช่วงของเศรษฐกิจไหมรายได้มันหดหายลงไปหรือเปล่า นะจ๊ะแต่คุณน่ะสุดท้ายก็ Queen of Swords ไพ่ของนักสู้ขึ้นมา3ใบเลยนะอัตหิอัตโนนาโถค่ะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ คุณจะพึ่งพาตัวเองอย่างเต็มกำลังเต็มที่เต็มความสามารถ นะจ๊ะ อารมณ์ประมาณเหมือน ต้องแข็งแกร่งทั้งกายทั้งใจสถานการณ์ทำให้คุณแกร่งค่ะจริงๆคุณก็ไม่อยากจะเก่งไม่อยากจะแกร่งหรอกแต่คุณต้องทำนะ บางทีก็รู้สึกว่าทำไมถึงจ้องชีวิตมันต้องดิ้นรนมาตลอดทำไมชีวิตไม่มีความสุขสบายสบายใจสบายตัวได้สักพักหนึ่งก็จะต้องมาเจอกับสถานการณ์ที่แย่อีกแล้วปัญหาอาจจะมีมาเรื่อยๆให้คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ แต่อย่างที่บอกอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่แกร่งแกร่งมากๆ การเงินให้ระมัดระวังเรื่องการเงินค่ะการจับจ่ายใช้สอยนั่นแหละ The Star ที่ผ่านมามันเป็นความรู้สึกต้อง balance ค่าใช้จ่าย นะคะแต่คุณมีความหวังอะไรใหม่ๆซึ่งที่ผ่านมาชีวิตคุณมันดีกว่านี้นะมันอารมณ์มันมีเงินมีทองมีความมันแต่ลึกๆแล้วเนี่ยอาจารย์บอกเลยลมคุณยังมีความมั่นคงอยู่ค่ะบางคนมีที่ดินมีบ้านมีรถนะบางคนยังมีฐานะแต่มันอาจจะขาดเงินสดในมือเงินที่เคยได้ทุกเดือนรายได้ที่มันเคยได้มันถดถอยแค่นั้นเอง นอกนั้นมันก็เป็นอะไรที่ต้องจัดการ ลักษณะแบบนั้นนะคะบางทีก็เหนื่อยเหมือนกันก็ท้อเหมือนกันนะแต่ถึงจะเหนื่อยจะท้อแต่คุณก็ยังเป็นนักสู้ไพ่มันขึ้นมา คือทำไมรู้ไหมเด็กถือ อัศวินถือดาบอย่างเงี้ย คิงถือดาบอย่างเงี้ยควีนถือดาบอย่างเงี้ยเป็นไพ่ของนักสู้ทั้งนั้นอะ เป็นไพ่ของนักสู้แล้วก็ระวังคนเพ่งเล็งค่ะ คนเพ่งเล็งคุณอยู่หรือคนกำลังมองดูวิถีชีวิตของคุณอยู่ แล้วเขาอาจจะตัดสินคุณด้วยการมองของเขาโดยที่ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรเลยก็ได้นะจ๊ะเข้าใจไหมอ่ะ ไปกันที่ความรักค่ะ ความรัก The Lover ค่ะ คุณมีคนมาชอบเยอะนะ แต่คนที่มาชอบอาจจะอยู่ในสถานะของความเป็นเพื่อน แต่มีคุณอาจจะแอบชอบใครอยู่ก็ตาม อาจจะมีความรู้สึกในใจแอบชอบเขาอยู่ แอบกังวลแอบรอเขาอยู่หรือเปล่า ในใจลึกๆก็มีความชอบแหละใจของคนเรามันก็มีความชอบคนอะแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของความรักเลย ช่วงนี้โฟกัสของเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องชีวิต เรื่องเงินเรื่องทองมากกว่าความรัก แต่มีคนมาแอบชอบอยู่นะ เหมือนมีคนกำลังมองดูชีวิตคุณอยู่แล้วเขาชื่นชมคุณ อาจจะมองถึงความเก่งในการแก้ปัญหา อาจจะมองถึงความเก่งในการที่คุณได้เรียนรู้ได้สามารถฝ่าฟันอุปสรรค ได้ยืนหยัดอยู่ได้ มีสายตาหลายคู่เฝ้ามองคุณอยู่ อาจจะเฝ้ามองความสำเร็จ นะจ๊ะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกถึงความผูกพันดีๆ มิตรภาพที่ดีก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมองถึงการตกแต่งที่พักทำความสะอาดย้ายบ้านย้ายเรือน มีความสุขกับชีวิต หาความสุขเล็กๆน้อยๆบางคนแต่งสวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องหาการเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหาย ต้องถามว่าคุณอะไรที่คุณขาดหายไป เช่นความรักที่มันไม่สร้างความสุข คุณอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่กับมองถึงความรักใหม่ๆอีกสักครั้ง นะคะ มันอาจจะมองถึงการเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อใจคุณมากๆก็ได้นะคะ ชีวิตมีหลายรูปแบบมาก บางคนอาจจะเจอคนที่น่าสนใจ บางคนอาจจะเจอคนที่เราชอบ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะชอบเราอะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะ จะมีอารมณ์ของความรู้สึกของอารมณ์มาเยอะ อารมณ์รู้สึกช่วงนี้กินอิ่มไหมกินอิ่ม ถึงจะเครียดแค่ไหนก็กินอิ่ม รู้สึกน้ำหนักตัวขึ้นหรือเปล่า นะจ๊ะ หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นใหม่กับการงานค่ะ การงานที่ทำให้คุณมีความสุข อาจจะเริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในวิถีของการทำงานก็ได้ เราเริ่มมาทบทวนการทำงานของเราว่า การทำงานอย่างนี้มันไม่สอดคล้องกับยุคสมัยปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนให้ถูกกับยุคสมัยก็ได้นะคะ มองถึงความรักนะมันมีทั้ง The Lover มีทั้ง Ace of Cup ชีวิตเขาบอกว่ามีขึ้นมีลงแต่ประตูบานเก่าจะปิดไปประตูบานใหม่จะเปิดขึ้นค่ะ ไปดูกันสิความรัก ไปเน้นหนักเรื่องความรักกันหน่อย ความรักความรักของคุณ ไปกันที่คนโสดไหม คนโสดความรัก จะมีคนเข้ามาจีบไหมจะมีใครเข้ามาในชีวิตบ้างไหมในระยะเวลาอันสั้นนี้ Ace of Swords ตั้งดาบซะขนาดนี้ Knight of Cups นี่ไง เป็นคนมีเสน่ห์นั่นแหละ แต่มีเสน่ห์แต่มีความแข็งกร้าวอยู่ในตัวเองนะจ๊ะ โอ้ มีความเป็น The Empress บางคนเป็น Single Mom Single Dad หรือบางคนเป็นคนเก่งมากๆเลยนะ มีความรู้ มีความสามารถ มีเสน่ห์ มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอำพรางสายตาคนอื่น ความรักของคนโสดนะคะ คุณยังรักใคร ถ้าคุณรักใคร คุณก็ยังรักเขาอยู่อย่างนั้น แล้วก็มันอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณไปสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้วล่ะ คุณเป็นคนตรงๆนะ ไม่หวานเราขวานผ่าซากพูดจาตรงไปตรงมาแต่เป็นคนใจดีมากๆ เป็นคนดูแลคนอื่นได้ดีมันตรงกับบุคลิกลักษณะของคุณนะ อารมณ์ประมาณนี้คนโสดยังรอไปก่อน คุณไม่อยากเริ่มต้นกับใครหรอกจากที่มอง ไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยมาจีบคุณหรือว่าคนที่คุณรู้ว่าเขาชอบคุณเนี่ย มันก็อาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาไหมมันอาจจะเป็นไม่เห็นมีใครมาสารภาพรักเลยอาจารย์ไม่เห็นมีลองมองซ้ายมองขวาดูค่ะ มันมีคนมาชอบแหละ แต่คุณอาจจะไม่ได้อยากได้ คุณอยากอยู่คนเดียว Knight of Cups พอใจที่จะโสด พอใจที่จะอยู่คนเดียว พอใจที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ กับความตัว คือคุณรู้สึกถึงความเป็นตัวของตัวเองของคุณมากๆอ่ะ ไปถึงสถานการณ์ไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นไหม ความรักสถานการณ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีโอกาสความชัดเจนจะ ชัดเจนขึ้นไหมคะ ความรักที่ไม่ชัดเจนเหรอ Nine of Swords เครียดๆอยู่นะ กับความรักที่ไม่ชัดเจนเนี้ย Ten of Pentacles บางคนอยู่กับครอบครัวค่ะ อยู่กับพ่อแม่พี่น้อง หรือความรักที่ไม่ชัดเจน บางคนดีลกับคนมีเจ้าของแล้วไหม อาจจะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะ Knight of Pentacles นั่นไง ความรักที่ไม่ชัดเจนบางทีคุณรู้สึกว่าการที่เราใฝ่คว้าหาอะไรสักอย่างหนึ่งคุณกำลังใฝ่คว้าหาความรักที่มองถึงการแต่งงานชีวิตครอบครัวถ้ามันไม่ได้ หรือถ้ามันมีแล้วทำให้เราต้องหงุดหงิดหัวใจ หรืออยู่แบบไม่มีสถานะอยู่แบบไม่มีตัวตนอย่างเงี้ย คุณอยู่คนเดียวดีกว่า คุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวเป็นสิ่งที่ดี มีเงินก็ใช้เงินทำตัวให้สวยทำตัวให้รวยทำตัวให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ผ่านชีวิตของความรักมาเยอะมากๆเลย หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ มองรักทิ้งความรักไปแล้วนะ ไม่อยากได้ความรักแบบนี้ อะไรที่สร้างความหงุดหงิดใจให้กับคุณอะไรที่ดราม่าใส่ชีวิตคุณ คุณจะไม่ได้อยากได้มันแล้วคุณจะไปข้างหน้ากับชีวิตของคุณและ คุณจะอยู่ตัวคนเดียว มีเงินสักอย่าง อยากจะทำสวย อยากจะซื้อของให้กับตัวเองทำอะไรก็ได้ในใจที่คุณต้องการ สถานะไม่ชัดเจนยังคงเป็นความเครียดค่ะ ยังไม่ชัดเจนหรอก พร้อมที่จะอยู่คนเดียวด้วย The Wheel of Fortune บอกว่าอะไร บอกว่ารอ ถ้าคุณรอเนื้อคู่ ถ้าคุณรอคนที่ใช่ ถึงเวลาคนที่ใช่จะมาเองนั่นแหละ โอเคไหมอ่ะ ไปที่รักสามเศร้ารักซ้อนกัน สถานะของคนรักสามเศร้ารักซ้อนจะเป็นยังไงต่อไปแม่จ๋า ไพ่ชุดนี้มันใหญ่มากจนอาจารย์ สับลำบากมากเลยอะ สถานะของรักซ้อนมีคนกำลังปิดบังเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอำพรางสายตาจากคนอื่น Seven of Swords มีคนแทงข้างหลังคุณอะ เขาอาจจะไม่พูดความจริงกับคุณก็ได้นะคนที่คุณรักอะโอ้ใช่นำมาซึ่งความเบื่อหน่ายความหงุดหงิดความไม่ได้ดั่งใจการเลือกผิดคุณรู้สึกว่าเลือกผิดคนค่ะเลือกรักคนผิดใช่คุณเจอเหตุการณ์ซ้ำๆเดิมๆแล้วคุณมีความรู้สึกว่าการที่คุณกระโจนลงมาอยู่ในความรักที่เป็นรักซ้อนแบบนี้มันเลือกผิด แล้วก็การเลือกผิดของคุณเนี่ยคุณอาจจะมองดูถึงเขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณเขาดูมีเสน่ห์เขาไม่ได้คุยกับคุณมีความหวาดระแวงมีเรื่องราวของความคิดที่วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาหรือการเกิดเรื่องราวอะไรก็ได้ซ้ำไปซ้ำมาแบบนั้นโอเคไหมอ่ะไปดูคนรักกัน ในคนมีคนรักค่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ค่ะ The Wheel of Fortune คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณเขาคิดยังไง เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขามองคุณนะถามว่าเขาคิดยังไงเนี่ยเขามองบางคนนะคุณสองคนนะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนหรือครอบครัวรู้จักกันเขาคิดยังไงกับคุณ Page of Pentacles เขารู้สึกถึง การที่เรามาเจอกันนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขาคิดยังไงเขาคิดว่าคุณดีนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคมดีหรือบางคนถามว่าบางคนเก่งบางคนดูแลคนอื่นได้ดีเหมือนคนเป็นแม่คุณมีความพร้อม the number one คุณเป็นที่หนึ่งในใจเขา บอกเลย เขารู้สึกถึงความเป็นที่หนึ่งในใจเขาตั้งแต่เจอคนอื่นมาใครก็ตามแต่เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีดูแลชีวิตตัวเองได้ดีมีระเบียบวินัยมีชีวิตที่ค่อนข้างจะรักครอบครัวดูแลครอบครัวดูแลคนอื่นๆได้ดียกเว้นดูแลตัวเอง <laughs> โอเคไหม เขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงสิบางคนนะบางคนเนี่ยเคยวางแผนถึงความรักถึงการแต่งงานหรือการมีความรักที่ไปกันยาวๆมั่นคงอ่ะ เขาคิดถึงคำพูด คิดถึง สิ่งที่เราเคยสัญญากับคุณไว้ เขายังคงรักคุณอยู่นะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะ ยังคงต้องการคุณอยู่นะ แต่สิ่งที่เขาทำได้คือเขารู้ว่าคุณเขาอาจจะต้องปล่อยคุณไปเริ่มต้นใหม่ หรือบางทีเขาอาจจะคิดว่าเราสองคนอาจจะมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาจะ take action ไหม เขาจะ take action ไหมคะ Two of Pentacles เขาอยากคุยกับคุณนะ เขาอยากคุย เขาอยากรู้เรื่องราวของคุณ Seven of Wands แต่เขารู้ว่ามันไม่ง่ายเลยอะที่เราสองคนจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมอะมันไม่ง่ายจริงๆนะ เพราะว่าทุกอย่างบางทีทุกอย่างที่ผ่านมาตอนคุณอยู่กับเขาเนี่ย มันบางที มันมองไปในแง่ไม่ดี มันมองถึงทิศทางไม่ดีต่อกันไปแล้วอะ มันก็ยากนะค่ะว่าจะ take action ไหมคงไม่ take หรอกค่ะ คงปล่อยให้ทุกอย่างไปเป็นวิธี ปล่อย คงต้องปล่อย คงต้องปล่อยทุกอย่างไป ถึงแม้จะอยากคุย ถึงแม้ยังมีความรักที่หลงเหลืออยู่ตรงนี้ ถึงแม้จะมีความรู้สึกว่าเขามีคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นจริง ๆ นะ มันเป็นความรู้สึกของการ in love หรือเป็นเนื้อคู่ เขารู้สึกแบบนั้น แต่มันคู่มันก็อาจจะมีหลายแบบ เขาอาจจะมองว่าเราสองคนถึงจะเป็นคู่กันก็ตาม แต่มันเป็นคู่กันที่ต่างคนต่างมีชีวิต ต่างคนต่างมีแนวคิดที่แตกต่างกันแหละ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อคะ จะเป็นยังไง Six of Cups คิดถึงกัน แต่ต้องทำใจ ใช่ คิดถึงกันและเฝ้ามองกันอยู่ค่ะ ใช่ เฝ้ามองกันอยู่บางคนน่ะอยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกันนะ เพื่อนเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันมาก่อน ยังอยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกัน ยังเห็นกันอยู่ ยังมองเห็นกันอยู่ ได้แต่รอคอยใช่ ความรักของคุณค่ะ บางทีความรักความรักหนึ่งที่เราเคยมี เราไม่เคยลืมออก ไม่เคยลืมไปจากใจ แล้วก็ได้แต่รอคอย ได้แต่รอคอย ได้แต่รู้สึกถึงความคิดถึงที่ส่งไปถึงแล้วมันจะถึงหรือเปล่า บางคนก็อยากจะเป็นเพื่อนกัน อยากจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แต่ก็ไม่ได้กล้าที่จะทักทายกลับมา ไม่กล้าที่จะทำอะไรได้แต่รอคอยให้อีกฝ่ายหนึ่งทักไป ได้แต่คือต่างคนอาจจะคิดไปคนละทิศคนละทาง แต่ว่าความคิดถึงมันอยู่ตรงนี้ นะจ๊ะ เขาต้องการอะไรจากคุณ เขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้คะ เขาต้องการอะไร Two of Wands ต้องการอะไร King of Swords Seven of Pentacles ต้องการอะไรเหรอ Five of Pentacles Six of Pentacles เขาต้องการอะไรเหรอ เขาไม่บอกความต้องการในใจของเขาให้คุณได้รับรู้หรอก คนคนนี้ปากอย่างใจอย่างค่ะ บางคนก็อยากได้ต้องการรักแต่ก็ไม่พูด เป็นคนที่ปากหนักไม่ยอมพูดหรือไม่ยอมลดตัวลงมาให้เรารู้ถึงความเป็นเขา แต่ถ้าถามว่าดูเขาสบายดีไหม เขาภายนอกเขาอาจจะดูสบาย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 ใจ แต่ในความในใจมันไม่ใช่นะ ในความในใจมันมองถึง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขา ทบทวนหลายๆอย่างที่เขาคิด และเขาก็เสียใจเหมือนกัน มีความรู้สึกเสียใจเหมือนกันในบางสิ่งบางอย่างที่มันหายไป เขาอาจจะมองว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะวิ่งตามเขา ให้ความรักแก่เขา แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้อะไรกับคุณเลย เขาอาจจะไม่ได้ ให้อะไรกับคุณสักเท่าไหร่ ประมาณเหมือนเสียใจแหละ แต่ก็ไม่ทำอะไรนะ อารมณ์นี้ ความหมายในใจของเขาค่ะ ถ้าเขาอยากบอกได้ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณคืออะไร ถ้าเขาบอกได้ ถ้าเขาฝากบอกได้ The Chariot ค่ะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎ ราศีกรกฎ ธาตุดินพฤษภมังกร ธาตุดิน ราศีสิงห์ หรือใครก็ได้ที่ไม่ได้บอกมาในที่นี้ ความในใจของเขาที่เขาอยากบอก เขาอยากกลับมาจริงๆนะ เขาอยากคืนดีด้วยค่ะ เขาอยากทักคุณมากๆเลยแต่เขากลัว ใช่ จริง ในคนบางคนน่ะอยากทักมาเหลือเกิน แต่เขาอาจจะมองว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันไป ต่างคนต่างไปมีวิถีชีวิตของตัวเองแล้ว แต่ถามจริงๆว่าเขาก็อยากบอก เขาก็ยังบอกอยากบอกว่าคิดถึง และเขายังเฝ้ารอคอย รอการทักทายของคุณไปอยู่เสมอนะ เขาไม่ได้ลบคุณออกไปจากใจเลย ในความฝันของเขายังมีคุณอยู่เลย ในความหวัง ในความฝัน ในความหวังของเขาที่เขายังอยากมาขอคืนดีกับคุณ อยากจะมาคุยกับคุณเหมือนเช่นเคย แต่ทุกครั้งที่เขารู้สึกแบบนั้น เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ อารมณ์ของเขาคือมันเป็นไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ไปดูไพ่แนะนำให้กับความรักครั้งนี้กัน ไพ่แนะนำให้กับความรักครั้งนี้ ไพ่จะแนะนำอะไรให้กับความรักครั้งนี้ค่ะ ปั้นดินเป็นดาว ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงา <laughs> บนบานศาลกล่าวค่ะ อำนาจเงิน ทางสว่างอ่ะไพ่แนะนำอะไร ถ้าถามว่าไปบนบานอะไรไว้เนี่ยคุณไปบนอะไรไว้ ไปบนบานศาลกล่าวให้ความรักครั้งนี้มันกลับมาอยู่เหรอหรือตัวคุณเองคิดว่าไม่คู่ควรกับเขาหรือเขาคิดว่าตัวคุณเองไม่คู่ควรในความรักค่ะให้แนะนำว่าในความรักถ้าคุณกับเขามีบุญมีวาสนาต่อกันแล้วอ่ะยังสามารถที่จะกลับมารื้อฟื้นกลับมาคอมมิตกันได้ใหม่แต่บางครั้งต่างคนต่างอาจจะมีภาระหน้าที่หรือบางคนอาจจะจมอยู่กับอดีตก็ได้ แต่บางคนกำลังจะมองถึงแสงสว่างข้างหน้าแล้วค่ะ มันเหมือนใครบางคนในที่นี้กำลังคิดว่า เขากับเราอาจจะไม่คู่ควรเขากับเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ เขาส่งมาให้ได้คู่กันเขาส่งมาให้ได้รักกันแต่ไม่ได้ส่งมาให้ เป็นคู่กันเพราะฉะนั้นอย่าจมอยู่กับอดีต อดีตคือสิ่งที่มันผ่านไปแล้วไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วแต่อนาคตแสงสว่างอนาคตในวันใหม่นะจ๊ะไปบนอะไรไว้สิ่งที่คุณบนสิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะได้รับผลตอบแทนก็ได้ใช่ บางทีในความรักถ้าเราอยู่ในความรักแล้วเราขาดความเป็นตัวตนของเรามากเกินไปรักใครคนหนึ่งต้องยอมเสียตัวตนความเป็นตัวเรา เราต้องเหมือนเราต้องอยู่ในฐานะอะไพ่บอกว่าการที่เรารักใครสักคนแล้วเราต้องยอมเขาทุกอย่างยอมเขาทุกเรื่อง ยอมอยู่ใต้อานัตยอมทำตามที่เขาต้องการ ยอมไปหมดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายมีความสุขนะเหมือนเราทำให้คนคนนั้นมีความสุขอะแล้วความสุขของเราเราอยู่ตรงไหน คุณอยากจะรักเขาคุณอยากจะ รักเขาคุณอยากจะให้เขาสุขสบายใจและเราล่ะ เรานะเป็นฝ่ายที่ต้องยอมทุกอย่างและเรามีความสุขเรามีความสุขในการที่มีเขาแต่เรามีความสุขจริงๆหรือไม่ ต้องถามตัวเองการที่รักใครสักคนน่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องยอมหรือสูญเสียความเป็นตัวตนขนาดนั้นไม่ใช่อะไรก็ยอมอะไรก็ยอมการที่ยอมมากเกินไปก็อาจจะทำให้คนบางคนไม่ได้เห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้ค่ะ เขาอาจจะไม่ได้เห็นค่าในความรักครั้งนี้เลยก็ได้ถ้าเรายอมมากเกินไป นะคะ คือความรักต้องมีคนสองคน ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยต้องปรับตัวเข้าหากันเพราะมันมากันในการถูกเลี้ยงดูเนี่ยมันร้อยพ่อพันแม่เพราะฉะนั้นการปรับตัวเข้าหากันและการอยู่กับใครสักคนที่เราต้องยอมเปลี่ยนตัวตนยอมเปลี่ยนได้เป็นบางอย่าง แต่ว่าไม่ใช่เราต้องยอมยอมยอม อีกคนนึงมีความสุขมากๆ แต่อีกคนทุกข์เหลือเกินเนี่ย ความรักแบบนี้มันก็ไม่ยั่งยืนและถาวรหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในตรงกลาง เดินสายกลาง ให้มันพอดิบพอดีว่าเราเปลี่ยนตรงนี้เธอปรับตรงนู้น เราเปลี่ยนตรงนู้นเธอปรับตรงนี้ได้ไหม มันถึงจะพากันจับมือกันได้ไปในระยะยาวๆนะจ๊ะ ความรักไม่ใช่ต้องยอม ยอมเสียทุกอย่างก็ดูเหมือนเราไร้ค่า เหมือนเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้ เหมือนเขาจะทำแบบไหนกับเราก็ได้ โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกถึงความรู้สึกเราเลย ยอมมากเกินไปก็ไม่ดี ยอมไม่ยอมเลยก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเดินสายกลางให้เป็นค่ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ตอนนี้ช่อง YouTube ปรับเปลี่ยนอะไรไม่รู้ คนบางคนดูอาจารย์อยู่ทุกครั้งแล้วมันหายไป บอกมา inbox บอกอาจารย์ว่าอาจารย์อัพคลิปมันไม่แจ้งเตือน บางคนไม่แจ้งเตือนไม่เท่าไหร่ไม่ได้กดติดตามไว้แล้วมันไม่โชว์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากดูคลิปอาจารย์ก็มาที่หน้าช่อง มาที่หน้าช่องแบบนี้ มาที่หน้าช่องเลยค่ะ กดมากดตรงค้นหาข้างบนก็ได้นะคะ The Eye of Tarot by Kanchariya เห็นไหม แล้วก็กดไปที่หน้าช่อง คุณจะเห็นวิดีโอเข้าไปที่คำที่วิดีโออ้าวทำไมถึงเป็นอย่างนี้เข้าไปที่คำที่วิดีโอ คุณก็จะเจอคลิปของอาจารย์นี่ เห็นไหม แล้วก็ไปที่วิดีโอ ก็จะเจอคลิปที่ทั้งอัพ อาจารย์อัพคลิปทุกวันค่ะ ลงคลิปทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะหาช่องอาจารย์เจอ แต่การหาช่องเจอต้องกดติดตาม ถ้าคุณไม่กดติดตามนะ มันหายไปเลยอย่างเงี้ย โอเคไหมอ่ะ ขอบคุณมากๆ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ